สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมหลังจากที่วันก่อนเนี่ยได้ปล่อยคลิปตัวของ Necrozma สี่ดาวไปให้ดูกันแล้วนะครับโดยวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาทำการรีวิวตัวละคร Necrozma ที่เป็นตัวละครระดับ สิบเอ็ด ดาวให้ดูกันนะครับผมว่าตัวละคร Necrozma ที่มันขึ้นเป็นระดับ สิบเอ็ด ดาวแล้วเนี่ยเขาจะมีความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นอย่างไรบ้างนะครับเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากทำตัวละคร แปด ดาวหรือ สิบเอ็ด ดาว หลังจากนี้ด้วยในการนำมาใช้งานในการเล่นนะครับผมอ่ะถ้าหากพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครตัวนี้เนาะ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Blitz Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม ยู จี Phone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป ยู จี Phone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด ยู จี Phone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด level ห้า เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบ บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องรู้กันก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวละคร Necrozma เนี่ยถ้าหากว่าเราทำขึ้นเป็น แปด ดาวหรือว่า สิบเอ็ด ดาวแล้วเนี่ยตัวละครเนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถอะไรบ้างแล้วก็เก่งขึ้นแค่ไหนโดยอันดับแรกเลยเนี่ยแปดดาวเขาจะเพิ่มความสามารถในส่วนของ passive ของเขาเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวของ passive ตัวของ Stampede ที่จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถใช้งานตัวของการโจมตีแบบ ultimate ได้ง่ายขึ้นนะครับผมและถ้าหากฆ่าศัตรูแล้วเนี่ยเขาจะทำการโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นและมี combo ที่จะใช้งานคู่กับตัวของโซกาเลโอแล้วก็ตัวของลูนาร่าด้วยเพื่อที่จะได้รับตัวของ buff Sunrise Stage หรือว่าตัวของ Full Moon นะครับผมซึ่งจะทำให้ ตัว passive ของ Necrozma เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวของท่าไม้ตายนะครับผมตอน สิบเอ็ด ดาวเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์เสริมนะครับผมที่จะมีชื่อว่าตัวของ Dark Side ที่จะทำการสุ่ม random ในการโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมอ่ะและนอกจากนี้เองเนี่ยในขณะที่เขาเข้าสู่ในต่างมิติถ้าหากว่าเขาโดนโจมตีนู่นนี่นั่นเนี่ยเวลาเขาออกมาจากมิติเนี่ยจะโดน damage ที่จะค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นแล้วก็จะไป combo ในส่วนของ passive ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการอัปเกรดตัวละครของ Necrozma กันเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำการอัปเกรดกันเลยละกันเนาะอ่ะในเรื่องของการอัพดาวส่วนบางคนอาจจะถามในอ่าหัวข้อของ การอัปเกรดตัวละครของมันหรือว่านิสัยของมันกันนิดนึงใช่ไหมว่าตัวละครเนี่ยแนะนำนิสัยไหนในการเล่นดีถ้าหากว่าหาได้นะครับโดยนิสัยหลักๆที่ผมแนะนำเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองนิสัยด้วยกันนะที่หากว่าหาได้นะก็คืออันแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวของ q u e l e s อันนี้นะฮะที่จะลบ speed ศูนย์จุดเก้า นะครับผมแล้วก็เพิ่ม Special Attack หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ยิ่งช้ากว่าเพื่อนร่วมทีมจะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับหรือจะเป็น Modest ก็ได้นะครับผมก็ลบ P Attack เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็น Special Attack อยู่แล้วเนาะตัวของ P Attack เนี่ยก็ไม่ได้ใช้นะครับก็ใช้เป็นตัวของอันนี้แทนได้เช่นกันนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการเลื่อนขั้นเลื่อนดาวให้กับตัวละครมันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวละครที่มีอยู่ตอนนี้มัน อ่ะใช้อันนี้แหละน่าจะดีสุดละเพราะว่าไม่มีอันอื่นแล้วเนาะตัวละครตัวนี้ก็มีแซซี่อยู่นะครับก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับอ่ะใช้เป็นแซซี่ก็ได้ลด speed ไปหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่ม Special Def ให้ตัวมันถึกขึ้นในกรณีที่แบบว่าเราหาอดีตไม่ได้แล้วจริงๆนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็เพิ่มดาวกันเลยละกันนะครับไป ปึ๊บ ห้าดาวนะฮะต่อไปก็หกดาวฮะ แล้วก็เจ็ดดาวใช้สองตัวนะครับเดี๋ยวจะนับจำนวนตัวด้วยนะเผื่อบางคนอยากรู้ว่าใช้กี่ตัวตัวตั้งต้นหนึ่งตัวนะครับผมอัพขึ้นห้าดาวหนึ่งตัวอัพขึ้นหกดาวอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัวนะครับและอัพขึ้นเจ็ดดาวเนี่ยก็คือใช้สองตัวนะครับอ่ะใช้สองตัวก็จะเป็นห้าตัวละนะครับผม อ่ะอัพขึ้นแปดดาวใช้อีกสองตัวนะครับก็จะกลายเป็นเจ็ดตัวแล้วนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ กดไปใหม่นะฮะ เจ็ดตัวแล้วนะฮะต่อไปนะครับอัพขึ้นแปดดาวนะครับก็จะใช้อีกสองตัวนะครับอ่าใช่ไหมสอง สี่ หก เจ็ด แปดเอาแปดดาวแล้ว แปดดาวใช้เจ็ดตัวนะครับอันนี้ก็คือเก้าดาวแล้วเนาะอ่ะเก้าดาวนะครับใช้เพิ่มอีกสองตัวนะครับก็จะกลายเป็นเก้าตัวละนะครับผมแล้วก็สิบดาวนะครับผมใช้อีกสามตัวนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นนะฮะอ่ะ สิบสองตัวนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นระดับสิบเอ็ดดาวนะครับก็จะใช้อีกทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับผมก็จะกลายเป็นทั้งหมดสิบห้าตัวที่เราจะจำเป็นต้องใช้ในการปลดล็อก skill สำหรับตัวของ Necrozma นะครับปึ้มกดอัพไปเลย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครอยากขึ้นเป็น สิบสอง ดาวอีกหลังจากนี้เนี่ยก็คือใช้เพิ่มอีก สาม ตัวนะ ก็จะกลายเป็น สิบแปด ตัวนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้เลย ก็จะสรุปให้ฟังว่าตัวละครที่ขึ้นเป็น แปด ดาวเนี่ยก็จะใช้ทั้งหมดอ่าเจ็ดตัวละครด้วยกัน ถ้าหากว่ามันมีแพ็กสามสิบห้า บาทมาให้เราเติมเนี่ย เราเติมทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับผมก็จะได้ตัวของ แปด ดาวแล้ว ไม่ได้ยากลำบากขนาดนั้นเนาะ แต่ถ้าหากว่าขึ้นเป็น สิบเอ็ด ดาวเนี่ยก็อาจจะต้องเติมเยอะขึ้นหน่อย เพราะว่าต้องใช้ถึง สิบห้า ตัวด้วยกันนะครับ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จ สิบเอ็ด ดาวเนี่ยก็จะจบที่ที่ประมาณ สี่ร้อย บวกๆนะครับ อ่ะ แพ็คละ สามสิบห้า บาทเนาะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของความสามารถเพิ่มเติมที่มีการอัพดาวเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ ห้า ดาวใช่ไหม ก็เพิ่มเลือด เพิ่มพลังโจมตี เพิ่ม crit rate นะครับผม unlock skill passive พี วี พี ตีแรงขึ้น เพิ่มเลือดอีก เพิ่มโจมตีอีก เพิ่ม crit rate แล้วก็ unlock ในเรื่องของการลด damage จาก พี วี พี แล้วก็เพิ่ม damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหาก สิบเอ็ด ดาว แล้วถ้าหากขึ้นเป็น สิบสอง ดาวเนี่ยเขาก็จะโดน damage เบาลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนาะ อ่ะ โอเคเนี่ย ทีนี้ตัวละครตัวนี้ถ้าหากว่าจะเอาไป combo กับตัวละครตัวอื่น มันจะมีอะไรที่ต้อง combo บ้างนะครับ หลักๆเลยเนี่ย ตัวละครที่ combo กับมันเนี่ย ก็จะมีตัวของมาชาโด เซครอม โซลาอาร์คนะครับ เพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเรจิไอตัวของ อ่า อันนี้จำชื่อไม่ได้แล้วตัวน้ำแข็งอ่ะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีตัวที่เพิ่มพลังโจมตีอีกนะครับ ก็จะมีจิราชิ อ่ะ ตัวของสโลโปก อ่ะ เบลดัม อาราคาซัมนะครับ บางทีอ่านชื่อญี่ปุ่นบ้าง อังกฤษบ้างก็ขอโทษด้วยละกันนะ จำชื่อไม่ค่อยได้ละนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเซต combo ของตัวลูนาร่าแล้วก็โซกาเลโอนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม crit rate อีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปทดสอบในเรื่องของ skill กันเลยละกัน โอเคนะครับ ลงสนามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าหากเราลงคู่กับตัวของลูนาร่าเนี่ยก็จะมี passive ต่างๆเพิ่มเติมมาบนหัวด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้เนาะก็จะมีฉากหลังที่เปลี่ยนไปนะครับผมก็จะเป็นตัวของ buff Full Moon นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยตัวของ skill ที่แตกต่างกันเนี่ยเราอาจจะเห็นได้ไม่ชัดขนาดนั้นนะเพราะว่าพวก skill หนึ่ง skill สองเนี่ยมันไม่ได้มีการอัปเกรดอะไรพิเศษเพิ่มเติมมาขนาดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ ulti กันดีกว่าว่าจะมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตรงนี้บ้างนะครับผม ก็รอให้มอนตีให้เสร็จก่อนนะ อ่ะให้ลูนาร่าตีไปหนึ่งครั้งอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ultimate skill กันก่อนเลยละกันนะครับ อันนี้คือลูนาร่าตายแล้วจะเห็นได้ว่าฉากหลังเนี่ยก็คือจะไม่มี buff Full Moon โผล่มาแล้วนะ buff บนหัวก็จะไม่มีในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีหรือว่าพลังป้องกันละ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับผมที่หากว่าเรามีตัวของลูนาร่าหรือว่าโซกาเลโออยู่ในทีมเนี่ยตัวของเนครอสมาเนี่ยจะได้ buff นะครับแต่ตอนนี้ก็คือหายไปละฉากหลังก็จะไม่มีพระจันทร์หรือว่าพระอาทิตย์แล้วนะครับอ่ะ ultimate skill นะครับผมก็จะมาดูกันเลยนะฮะว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับผมที่เกิดขึ้นจากตัวละครตัวนี้ตอนเป็นสิบเอ็ดดาวแล้ว ยิงแรงมากขึ้นแค่ไหน แล้วก็มีความสามารถอะไรเพิ่มเติมที่พูดถึงตะกี้บ้างนะครับ บึ๊บ ตีไป โบ๊ะบะ บึ้มนะครับผมที่เหลือก็รอศัตรูตีเรานะครับผมแล้วก็ตอนที่ออกมาเห็นไหมตรงนี้ก็คือจะมีสะท้อน damage แล้วนะที่จะเป็น damage ที่จะคอยสะสมแล้วก็ยิงกลับไปที่แรงมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือความสามารถกรสิบเอ็ดดาวนะ รอดูตอนที่เขายิง beam นะครับตอนที่ออกมา บึ๊บอ่ะโอเคนะครับอาจจะไม่ตายนะทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดู passive ตอนแปดดาวกันบ้างละกันนะครับแปดดาวเนี่ยพอเราล้มลงเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ที่มีชื่อว่า Stampede เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากตรงนี้ด้วยซึ่งจะทำให้ตัวของ อ่ะ Necrozma เนี่ยมันสามารถใช้งาน ulti แล้วก็ damage เนี่ยจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยซึ่งมันจะอยู่ในระยะเวลาที่ค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะแต่ว่ามันจะทำให้ตัวของอ่า Necrozma เนี่ยจะตีแรงมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่เราก็มาดูเพิ่มเติมแล้วกันอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าเลเวลหนึ่งนะครับผมอ่ะเป็นเลเวลหนึ่งเอามาใช้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวทดสอบนะครับก็เลย up level ไม่ได้นะครับแต่จะเห็นได้ว่า damage นี่คือแบบแรงจัดๆอยู่เหมือนกันนะ damage คือค่อนข้างแรงจัดๆอยู่เหมือนกัน ติดสถานะ Stampede อยู่นะฮะ ออกมาก็ยิงเลเซอร์เหมือนเดิมบึ้มนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วนะครับผมเพราะว่าเลเวลมันค่อนข้างห่างกับมอนเยอะอยู่พอสมควรนะ อ่ะเหมือนว่าเขาเนี่ยจะหลุดจากสถานะ Stampede แล้วนะครับตอนนี้เขายืนกลับมาเป็นเหมือนเดิมละ ต้องรอดูให้เลือดเขาลดไปอีกทีหนึ่งว่าถ้าหากเลือดเขาหมดหลอดเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่ Stampede ใหม่อีกรอบนึงไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือจะถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างถึกมากอ่า damage ไม่เข้านะครับ damage เข้าศูนย์นะครับตอนนี้ก็คือเลือดหมดหลอดแล้วนะ damage ก็คือจะเข้าแค่ศูนย์เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวตีไปอีกรอบนึงแล้วกันนะครับแปะคริสตัลไปก่อน บึ๊บ damage ไม่เข้าเลยนะฮะ damage เข้าศูนย์นะ จะเห็นได้ว่าลูกพี่แกเริ่มมีความสามารถในการเอาชีวิตรอดเพิ่มมากขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ อ่ะอันนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของการทน damage ได้อีกค่อนข้างเยอะถ้าหากว่าตัวละครของเราเนี่ยสามารถใช้ ulti ได้ในระหว่างนั้นเนี่ยในระหว่างที่เขาแบบว่ากันความสามารถในความตายได้เนี่ยนะครับในเรื่องของการใช้ ulti เนาะออกมาจากมิติแล้วแบบว่าโดนตีแล้วแบบเลือดลดแล้วมันไม่หมดมันจะโดนศูนย์โดนศูนย์โดนศูนย์อย่างนั้นไปเรื่อยๆนะเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยกันซึ่งถ้าหากว่าได้ ulti ซ้ำๆๆๆอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะถึกมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถตัวของ Necrozma นะครับผมอาจจะไม่สามารถให้ไปดูในเรื่องของการ พี วี พี ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัว test นะครับผมอ่ะทางทีมงานเขาไม่ให้เราเนี่ยไปตี พี วี พี ให้ดูหรืออะไรให้ดูนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเล่น พี วี พี เนี่ยอาจจะให้ดูไม่ได้แล้วก็จะไม่อยากจะ up level ตัวละครเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าเดี๋ยวถ้า up level ตัวละครเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของพลังที่อาอาจจะสูงขึ้นและทำให้มีผลในเรื่องของการแข่งขันการจัดอันดับอะไรเพิ่มเติมด้วยนะคะตรงนี้ผมก็จะไม่ขอยุ่งมากละกันแต่หลักๆเนี่ยก็จะนำตัวละครต่างๆมารีวิวให้ดูนะครับ ตัวต่อไปนะครับเพื่อนๆอยากจะให้ผมรีวิวตัวละครตัวไหน ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเกรด เอส เอส หรือว่าจะเป็นตัวละครเกรด S บวกที่อยู่ตรงด้านหน้าในสมุดตรงนี้ที่คุณเห็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ มิว ทู เอ็กซ์ มิว ทู วาย เคียวเล่ม ไว้เคียวเล่มนะครับผมไคโอก้าหรือเดียนซี่อะไรพวกเนี้ยก็สามารถขอมาได้เลยนะ รวมถึงพวกตัวละครเกรด S บวกอะไรพวกนี้ด้วย ที่เป็นตัวละครใหม่ๆ หรือว่ากำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นตัวของเมกากาลาหรือว่าเซอร์ไนท์แบบ shiny หรือว่าตัวของเมกาลิซาดอนอารันเนี่ยคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมผมก็จะมารีวิวตัวละครพวกนี้เพิ่มเติมให้ดูในความสามารถของตัวละครว่าตัวมันเนี่ยมีความสามารถเก่งกาจยังไง และจะทำตัวละครพวกนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยละกันนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ